มีบางอย่างเกิดขึ้นนั่น
ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ย
ห้องอีกห้องนึง
ผมจุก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 อยู่ผมจุกอยู่ผมได้ทั้งวันผมได้ทั้งวันผมจุกอยู่ผมจุกอยู่ผมได้ทั้งวันผมได้ทั้งวันผมจุกอยู่ผมจุกอยู่ผมได้ทั้งวัน ผมได้ทั้งวันผมได้ทั้งวันผมจุกอยู่ผมได้ทั้งวันผมได้ทั้งวันเลยผมได้ทั้งวันผมได้ทั้งวันผมได้ทั้งวัน ผมได้ทั้งวัน วนไม้วนไม้วนไม้โอ้ได้ทั้งวันขวดเฮ้ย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 หลอกไฟหลอกไฟผีหลอกไฟผีหลอกไฟผีหลอกไฟหลอกไฟเฉยหลอกไฟเฉยเลยหลอกไฟเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เอ้ย
ถ่ายไม่ติดเลยอ่ะ ถ่ายไม่ติดเลย